สวัสดีค่ะป๊อปปี้นะคะ วันนี้นะคะป๊อปปี้จะมาทดสอบการใช้งานนะคะของรถ iseki นะคะ เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์ ค่ะ คันนี้เคยลงรีวิวไปแล้วนะคะ แต่ไม่ได้ทดสอบค่ะ คันนี้นะคะ สี่สิบ แรงนะคะ เป็นเครื่อง สาม สูบ เดินหน้า แปด เกียร์ค่ะ ถอยหลัง แปด เกียร์นะคะ คันนี้จดทะเบียนนะคะ ปี หกสาม นะคะ วันที่ สาม มีนาคมปี หกสาม คันนี้นะคะ อุปกรณ์ สอง ชิ้นนะคะ ด้านหน้าผานหลังค่ะ ก็ในราคา สามแสนห้าพัน บาทค่ะ เดี๋ยวจะไปทดสอบการใช้งานของรถคันนี้ให้ดูนะคะ คร่าวๆนะคะ คันนี้นะคะ ชั่วโมงการใช้งานนะคะ อยู่ที่ สองพันหกร้อย ชั่วโมงนะคะ คันนี้เครื่องดีเกียร์ดีนะคะ เครื่องเดิมๆ คันนี้มีเทอร์โบด้วยนะคะ เครื่องแน่นๆนะคะ น้ำไม่ดันนะคะ น้ำไม่ดันไม่ไอนะคะ คันนี้พร้อมใช้งานพร้อมลุยเลยนะคะ คันนี้นะคะ เครื่องดีนะคะ เกียร์ดีน้ำไม่ดันไม่มีไอนะคะ คันนี้นะคะขับเคลื่อนสี่ล้อสองล้อได้นะคะ คันนี้ลูกหมากก็แน่นๆค่ะ คันนี้พร้อมลุยเลยนะคะ คันนี้จดทะเบียนนะคะ ปีหกสามนะคะ เล่มชุดโอนครบนะคะ คันนี้ราคา สามแสนห้าพัน บาท อุปกรณ์สองชิ้นนะคะ ด้านหน้าผานหลังค่ะ ถ้าเกิดสนใจอยากสอบถามนะคะ โทรติดต่อโทร ศูนย์แปดหนึ่ง ค่ะ หกศูนย์ศูนย์ สี่เจ็ดห้าสาม ย้ำอีกทีนะคะ โทร ศูนย์แปดหนึ่ง ค่ะ หกศูนย์ศูนย์ สี่เจ็ดห้าสาม ร้านเรานะคะ ร้าน พี ซี Tractor อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ร้านเรานะคะ มีรถไถหลากหลายรายการนะคะ ก็จะมีคันนี้นะคะ คูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะคะ คันนี้จดทะเบียนนะคะ ปีหกหนึ่งค่ะ ตู้แอร์นะคะ คันนี้นะคะ อุปกรณ์นะคะ สองชิ้นนะคะ ในราคา สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท หรือว่าลูกค้านะคะ อยากได้อุปกรณ์ สามชิ้นนะคะ ด้านหน้าผ่านหลังแล้วก็โรตารี่นะคะ คันนี้เป็นโรตารี่ใหม่นะคะ ในราคา สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท จดทะเบียนนะคะ ปีหกหนึ่งค่ะ ก็จะมียันมานะคะ อี เอฟ สี่เก้าสี่ ที คันนี้นะคะ จดทะเบียนนะคะ ปีห้าห้าค่ะ อุปกรณ์สองชิ้นด้วยกันนะคะ ราคาก็จะประมาณ สองแสน ประมาณ สองแสนแปด สองแสนเก้า ก็ประมาณนี้นะคะ หรือว่าประมาณ สองแสนสี่ นะคะ รอเช็คตรวจสภาพก่อนนะคะ หรือมาดูที่คันนี้นะคะ คันนี้ เอ็ม ห้าพัน นะคะ เพิ่งเข้าใหม่เหมือนกันเลย ขายตามสภาพในราคา สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะ หรือว่า เก็บสวยนะคะ เก็บงามในราคา สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ คันนี้นะคะ เดิมๆทั้งคันค่ะ ค่ะตามสภาพก็ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท เก็บสวยเก็บงามก็ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท มาที่คันต่อไปกันเลยนะคะ คันนี้นะคะ ก็ยันมานะคะ วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง เอ คันนี้ก็จดทะเบียนปี หกสี่ ค่ะ อุปกรณ์ สองชิ้นด้านหน้าผานหลังในราคา สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท คันนี้สีสันเดิมๆนะคะ ก็จะมีด้านหน้าใหม่นะคะ แล้วก็ผานหลังใหม่ ปี หกสี่ มาดูอีกคันหนึ่งกันเลยนะคะ คันนี้แม็กซี่นะคะ คันนี้จดทะเบียนปี ห้าเจ็ด คันนี้ขายตามสภาพนะคะ ในราคา สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท อุปกรณ์ สองชิ้นด้วยกันด้านหน้าแล้วก็ผานหลัง คันนี้สีสันเดิมๆนะคะ แต่ว่าขายตามสภาพ มาดูที่อีกคันหนึ่งนะคะ คันนี้เพิ่งเข้าใหม่เลยค่ะ สามสิบสี่ แรง คันนี้นะคะ เพิ่งเข้าใหม่ ยังไม่ได้ปรับสภาพไม่ได้เก็บงานนะคะ ราคาก็ค่อย มาแจ้งอีกทีหนึ่งนะคะ ถ้าลูกค้าหา สิบสี่ แรงก็ แนะนำคันนี้นะคะ เพิ่งเข้าใหม่เลย ส่วนคันสุดท้ายนะคะ คันนี้ก็เพิ่งเข้าใหม่เหมือนกัน ยังไม่ได้เก็บงานนะคะ มีแค่ตัวรถ คันนี้ก็ปี หกห้า นะคะ ราคาเดี๋ยวตรวจสภาพก่อนนะคะ เดี๋ยวแจ้งอีกทีค่ะ ค่ะ หากลูกค้าสนใจรุ่นไหนก็ สอบถามได้นะคะ หรือว่าสนใจนะคะเป็น อุปกรณ์การเกษตรนะคะ ก็จะมีเครื่องตัดหญ้านะคะ ผานพรวนโรตารี่นะคะ ผานบุกเบิก หรือผานขุดมัน ผานยกล่องที่ร้านเราก็มีให้บริการนะคะ หรือว่าเข้ามาทดสอบที่ร้านเราได้นะคะ ร้าน พี ซี Tractor อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ค่ะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ป๊อปปี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ